อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอย่ามามองหน้าฉันอย่างนั้นนะ อย่ามามองหน้าฉันอย่างนั้นนะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Where Winds Meet นะทุกคนนะตอนผมเห็นเกมนี้ตอนแรกผมตกใจเลยนะทุกคนแบบ ว้าวโห ภาพสวยเหรอไม่ใช่อ่ะไอ้ร้อยจิก บ้าบอไปรับเรื่องเลยดีกว่าครับทุกคน ไป let's go ป่าไม้ในพงไพร มีกระดิ่งที่สั่นกลิ้งอยู่ พร้อมกับรองเท้าสีขาวที่กำลังเดินมาพร้อมพัดสีขาวอะไรวะเนี่ย อุ้ย ทำเป็นเล่นเจ๋นไหลใจบึ้ม เฮ้ยกด E นะ โหแล้ว เด็กยังห้อยอยู่เลยอะ น้อง
Hello there.
โห โหนี่ยิงทุกคนยิงนะ อุ้ยเมาส์ช้าเกินไหวปะเนี่ย นี่ไง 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 เอาไปอีกหนึ่งปุบ เอ้ยไอ้นี่มันสุดเมาส์เลื่อนไม่ได้ พี่นะสุดยอด FPS รู้เอาไว้ซะด้วยจ้วย โอ้โหยิงได้ปะ บ้าบอเฮ้ยนี่นี่นี่
Even the Aurea Pavilion takes interest?
นี่ไง
You're in more trouble than I thought.
นี่ไงมาดิวะ อย่างคมอย่างแม่น
Look at that.
นี่ไง คนไม่ยิงยิงม้า คนมันเล็กเกินมองไม่เห็นยิงไม่โดนเอา อุ้ย น้อง โอ้โห มึงมานี่เลยทำน้องเจ็บอีห่าลาก โอ้บึ้งตึงซะด้วย The Void King นี่ โอ้โห กลิ่นปากแบบยังเหม็นอะ ก็มาดิวะ นี่ไง แล้วกด F finish นะ ไหนขอลอง skill หน่อยนะซีจีเฮ้ยอะไรอะ ไหนลองหน่อยนะซีจีซีจี ไม่โดนอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ นี่ไงแล้วกูพ่นไฟ skill 4คืออะไรทุกคน skill 4นะ อุ้ยไม้ไผ่นะ bamboo นะแล้วก็ finish ปุ๊บ combat อย่างมันนะทุกคน skill 1ไปดิ ไม้ไผ่ต่อดิปึ๊บปุ้ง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 เรียบร้อยดี กลายเป็นผุนผงฝงผุย มันสอนเรา parry แล้วทุกคน deflection นะ กด E ก่อนที่คุณจะถูกตีนะเพื่อจะ deflect โอเครับทราบแล้วมันก็บอกว่าถ้าศัตรูตีเป็นสีแดงเนี่ย defense ไม่ได้นะ แต่สามารถ deflect ได้อยู่นะสีทองนี้ก็คือว่าแบบว่าdeflect ก็ไม่ได้ defense ก็ไม่ได้คือหลบอย่างเดียวนะทุกคน skill สีทองนะ โอเคก็มาดิว่าจ๋วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยโอ้โหมัน armor super armor กูฟันไม่สนใจไม่ใส่จน อ้าว stamina หมดซะแล้วอะดิ อืม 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 ปุ๊บ นี่ไง นี่ไง หลบไงหลบปุ๊บฟันหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยอะไรอะ นี่ไงแล้วก็กด F ไงอื้อฮือจะตายแล้วโอ้โฮกระจอกงอกง่อยต้องก้อยม้อยอืมอืมเฮ้ยไม่ใช้ skill เลยผมขอลองใช้ skill ก่อนตัว Q นะ อู้ โอ้โฮอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องหลบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โฮตีที8,400อื้อฮือเฮ้ยเลิกบินดิอืมๆ กด E ก่อน เจอไม้ไผ่เป็นไง deflect อีกทีหนึ่ง deflect อีกทีหนึ่ง ปุ๊บหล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 บแป๊บแป๊บใจเย็นๆ stop ผีสีแดงอีกแล้วอันนี้ deflect ได้นะแต่ defense ไม่ได้ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง เฮ้ยทำไมเลือดมันเพิ่มวะเดี๋ยวก่อนเพิ่งสังเกต นี่ไง อืม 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 skill ไปดิ F อีกทีหนึ่งเรียบร้อยไปดิ นี่ไงวิ่งอ้อมหลังฟันหัวฟันคอกระโดดถีบไปอีกทีหนึ่ง อ้าว แล้วมีแมลงอะไรบินมาเนี่ย หิ่งห้อยนะเข้าไปในหูนะ จั๊กจี้หู ชิบหายแล้ว เหี้ยผีเข้าเหรอ โอ้โฮดาบปักคอยังไม่ตายอีก ถึกเกิน โอ้โฮแมงออกมาจากตาอีกอุ๊ยหยะแหยง โอเค ให้เลือกชายหรือหญิงนะเออไม่ต้องคิดอะไปเลยแล้วกัน โอ้โฮแม่งภาพอย่างสวยอย่างจ้ำบ้า บ้าบอโอ้โฮพระเจ้าช่วยกล้วยแปดหวีผมถูกใจคนนี้ไปเลยละกัน อะไรอะเอามันให้ใส่ชื่อนะทุกคนนะ Let's go ไปชื่อนี้เลย ความหมายลึกซึ้งมาก อุ๊ยแล้วมีชื่อเราสลักอยู่บนหยกด้วยนะ อุ๊ย ไหนขอ
I wonder if that man in black left any clues behind.
ดูนะสิ ทำอะไรครับ
Cool!
อุ๊ยดู เจ๋ง มากเลยอะ
Show me, show me!
It's sharp and heavy. You could hurt yourself.
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
Oh, just let me hold it.
<chuckles> อืม
Just once,
ขอถือได้ไหม
please. Come on, or I won't talk to you anymore.
ครั้งหนึ่ง ขอเถอะ โอ้โฮน้องงอนละ
Banquet.
เฮ้ยกล่องอะไรอะหีบ
Could it be about Uncle Jiang?
อุ๊ยหน้ากากอะไรครับเนี่ย เดี๋ ยวมันมีอะไรตรงนี้
Will Uncle Jiang come back for the first jar banquet?
ด้วยอะ G เหรอ
Heroine Ruby is...
แล้วกูนั่งทำไมก่อน
Maybe she'll grant me permission to learn martial arts in the Jianghu.
Bamboo Retreat New Teleport นะเฮ้ยนี่หินวา
Huh?
ร์ปนะเออ
Then you've gotta bring me along.
เฮ้ยอ๋อตัดได้ด้วยเหรอเนี่ยตัดได้ ด้วย
Let's get going.
ตัดหมดอะฟาร์ม โหสะพานอย่างพังอ่ะน้องเดินระวังด้วย
Ruby, go easy.
รูบี้เดินระวังด้วยเฮ้ยสะพานอย่างผุอ่ะโหแม่งยังจะข้ามอีก
I made the bridge fall down.
เอ้าหนูทำสะพานมันพัง ไปแล้วอะ
How will you get over here?
แล้วพี่จะมายังไงตรงเนี้ย กระโดดไง
You can do that?
แล้วก็ dash โชว์ไป หนึ่ง ที
Then I can do it too.
แล้วก็คิวตกลงมา
Sure you can, Heroine Ruby.
อุ๊ยอะไรอะไม่ทำอะไรครับทุกคน เอาไม่ได้เหรอ
It looks kind of strange.
เอานี่ไงชัดแจ๋วเลยไปเก็บดอกอะไรวะเนี่ยดอกม่วงดอกอัญชันหรืออุ๊ยลากเมาส์หน่วงมากเลยเนี่ย
<laughs> Did you get it? The birds are so pretty. Can we take one of them home with us?
ว้าวนกสวยมากเลย อะ เอากลับบ้านได้ เปล่า
Not in a rush to get your storybook now, huh?
เดี๋ยวใจเย็นน้อง
<laughs>
แม่งจะเอากลับบ้านซะด้วย
What was that?
เอาเราได้ยิงธนูแล้วไง
This technique is called Still Waters.
มันบอกว่าให้ holding beat นะก็คือแบบ
Master knows your prey's weakness.
What amazing skill!
ว่ากั้นหายใจเพื่อจะ reduce movement speed ของเวลาการเล็งนะ 75% เลยนะ แต่ว่า beat hold เนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้ในโหมด co op กับ online mode นะว่ะ I'm ready
Okay.
โอเค Fire away ไปยิงกัน
Ready?
ไหนยิงไงก่อน โอ้โหอย่ามาวัดแม่นกับผมนะผมบอกก่อนนะ
Practice still water. Timing is key. Track the bird's flight and release at the right moment.
อย่านะ เซียนเกมยิงปืนนะ
You're real good at this.
ไม่พลาดสักตัวนะบอก ก่อน
Even Big Fun might lose to you.
อุ๊ย ชิบหายพลาดแล้วเหี้ยนี่ไงเมื่อกี้แค่หลอกเล่นเมื่อกี้แค่หยอกเล่น
Dang, you're real good at this.
นี่ไง
Even
นี่ไงเจอ flick shot นี่ธนูมันโค้งหรือเปล่าวะคิดไปเองเปล่าวะ
really win? If it was...
โอ้โห
That's true.
ทุกคน
You agree,
ภาพแม่งอย่างสวยอะ
right, Big Fun?
Seeing the two of you working together.
ทำเป็นเล่นสมกับเกม100จิกจริงๆเลยว่ะเชี่ยเกมฟรีนะเนี่ยบ้าบอ
Oh, lately.
ไปทุกคน let's go let's go มีของมีของ
And Aunt Han just keeps saying everything can wait until the first jar banquet.
เก็บครับอู้จะตกจะตก เกือบลื่นไหลเดี๋ยวก่อนเฮ้ยแม่งลงไงอ่ะมันไม่เจ็บใช่ปะไม่เจ็บหรอกเกมจอมยุทธบ้าบออุ้ยน้องมอนปุ๊บกด E กด E อีกรอบนึงแล้วก็ finisher เนี่ยจิ้มไงจิ้มจ้วงไงโอ้โหท่าอย่างเท่นี่ไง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 จิ้มเก็บของก่อนมีหีบด้วยทุกคนได้หยกมา5นะนี่อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะทุกคนเฮ้ยมี signpost ด้วยเหรอมันบอกให้ยิงหิ่งห้อยสีม่วงเหรอกด V skill to C กด V skill to C อ๋อมันให้เสร็จ quest ก่อนแล้วไอ้นี่มันแม่งมา spoil กดไม่ได้เนี่ยคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมหน้าจอผมมันแบบสองแสงสองแสงอ่ะโดนพิษดอกไม้เหรออุ้ยแท่น warp ทุกคนกดแท่น warp ก่อนแล้วกันตุ้มเดี๋ยวนะอ๋อนู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วธนูอยู่ไหนล่ะนี่ไงกว่าจะหาเจอนะอุ้ยนู่นตัวเบิ้มตัวเบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มไปเลยเฮ้ยเรายิงตรงนี้ได้ปะ เรายิงไกลๆเลยโอ้มันยิงไม่ได้นะทุกคนโอ้โหแล้วมีเพลงด้วยนะ อันนี้คืออะไรอะ I will keep you alive ทำไมอะมันโหดหรอไม่จริงหรอกมันไม่โหดหรอกคิดไปเอง โอ้โหมีหนังตะลุงให้ดูด้วย นี่แหละหนังตะลุง เอ้ยเดี๋ยว มาดี มาดี อุ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหฟันอย่างรัว หืม อันนี้ต้องหลบนะสีทองนะ มาดิหน้ากากทอง นี่ไง นี่ไง โหดิ้นดิลงไปดิ้น แล้วผมแดนหลบไง skill ไปทีนึง ฟันรัวๆปุ๊บ skill อุ้ยได้ของหรือเปล่าได้ของหรือเปล่า นี่ไงกด E ไงนี่ไง finish ไง นี่ไง เสียบบึ่มไปดิ ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่หว่าเฮ้ยอะไรอารมณ์อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมมีตัวหนังตะลุงมาด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว มันมีตัวหนังตะลุงมาด้วยอ่ะ นี่ไง นี่ไง อุ้ย อุ้ย โอ้ย สตั๊บพีท deflect ไปอีกทีไง โอ้โหมึงเลือดเต็มหลอดอีกแล้วอุ้ย นี่ไงสีแดง deflect ได้นะ ตัวคิว combo ปึ๊บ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 เข้าดิมันหนีเราเข้าไปไหนแล้วกูเข้าตามหมด อุ้ยโอ้โห deflect ไปทีนึงแล้วก็ dash หลบปุ๊บฟันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยตั้งท่าอะไรอะ deflect ไปอีกที ฟันยับ deflect ไปอีกทีเฮ้ยมันหมุนโอ้ยนี่ไงเจอ finish ไง เจอ cancel animation นะดิแป๊บนึง เลือดเลือดเลือดเอ้ยไม่มีเลือดแล้วกูตามอีกตามเฮ้ย นี่ไง ทำเป็นเล่นไปใจไหลกึ้ม อุ้ย แล้วเราเซียนเกินไปปะถามจริงดิ โอ้โหใครมันจะเซียนขนาดนี้ แล้ว finish มันจะตายแล้วทุกคน กูก็จะตายด้วยเหมือนกันตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้ ให้มาสู้หลังจากเวล30อย่างนั้นน่ะเหรอ โอเค ก็ได้ก็ได้ ไม่ยุ่งก็ได้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะอีหน้ากากทองอันนี้อะไรอ่ะ
Ah, you're the first person to talk to me in 3 days.
คุณเป็นคนแรกเลยเนี่ยที่มาคุยกับฉันในเวลา
Here,
ที่ 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยทำไมลุงดูเหงาจังอะ3
you can have this.
วันเลยเหรอไม่ได้คุยกับใครอะอุ้ยเปิด map ทุกคนเปิด map เปิด map เอาจ่าย50
Wait,
อืม
You wouldn't be one of those.
แม่งปล้นกู ด้วยไอ้เหี้ย
Well of heaven.
ลุงก็เหงาเกิน สักหน่อยไหมล่ะ ยิงไม่ได้นะ โชคดีไปนะ เดี๋ยวแม่งคุยยาวไม่คุยละ อุ้ย เดี๋ยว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 อะไรอ่ะเราไม่เราทำอะไรกับหมีอ่ะ ยิงเหรอ โอ้น้อง น้องจะเอารังผึ้งนะ
Let me learn from it.
เออ ฉันควรจะรู้จากมันนะ อะไรอ่ะ อ๋อ ให้กูเรียนรู้ท่าจากหมีเนี่ยนะ อ๋อ ก็คือได้ท่าใหม่เลย ได้ท่าใหม่มาจากการดูหมีหยิบรังผึ้ง เหลือจะเกื้อนจะ เฮ้ย เดี๋ยวน้อง อะไรอ่ะ อุ้ย เอ้า
I finish. I need to get to the general shrine. Ruby is
เออ หยิบนะ ซองธนูนะ แล้วเราทำไงอ่ะ หยิบรังผึ้งไงอ่ะ ฮัลโหล นี่ไง ไหนอะธนูไฟไหนอะ เดี๋ยวผึ้งมันจะมาต่อยเราปะเนี่ย Switch ability เหรอ อ๋อ กด alternate นะทุกคน เผื่อใครไม่รู้นะ เออ หยิบธนูขึ้นมานะทุกคน แล้วก็กด alternate เปลี่ยนลูกธนู โอเค ธนูไฟมาแล้วอะดี นี่ไง แล้วเก็บไงก่อน ปึ๊บ โอเค อันนี้คือใคร อะไรทำอะไรอยู่อะ หัวติดในหินเหรอเมื่อกี้ ให้เราเลือกนะ มีอะไรบ้างอะ ร่ม อ่าฮะ ดาบคู่ อันนี้ทวนนะ อันนี้แฟนนะ เออ แฟนแหละผม ผมอยากมีแฟน เอาแฟนนี่แหละ ชัดเลย อันนี้ถูกจุดประสงค์เราที่สุดแล้วทุกคน อันนี้อะไรอะ แต่งตัวเหรอ มีห้อยไก่ด้วยเหรอ โอ้โห เชี่ยอย่างสวยอะ Obtain ดิ อ๋อ โอเค online mode ล็อกอยู่นะ ล็อกอยู่นะ ยังดูไม่ได้นะ เกือบแล้ว เกือบเสียตังค์แล้ววะดิ ไหนลองดูพัดสิ อุ้ย skill Q ล่ะ อะไรวะเนี่ย หมุนๆนะ แต่ดูจากรูปแล้วฮิวแน่นอน ไม่ต้องถามไถ่ เออ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เอา ผมใส่โค้ดก่อนนะดิ ลืมแล้วเนี่ย เล่นเพลินเกิน น่าจะอยู่ใน Other นี่ไง Exchange Code นี่ อันนี้โค้ดนะทุกคน เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ description ของคลิปนะ โอเค เรียบร้อย ได้อะไรวะ ร้อยหยกกับอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร น่าจะใช้เปิดกาชา อุ้ย ลอง skill เลยไง
Heard any word.
นี่ไง ไหนขอลองพัดหน่อย ไหนพัด
There really is bad news.
นี่ไง
Then I'll stand by her side and protect everyone.
นี่ไง นี่ไง เจอพัดหน่อยเป็นไงล่ะ นี่ไง ตีไกลไง ไอตีไกล เฮ้ย มันตัวฟ้าแล้ว กด F ได้ทุก คน
So many strangers in Qinghe lately. More than all pre.
Encounter หีบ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  อ๋อนี่แท่น
I wonder when Uncle Jiang will return.
วาร์ปผมลืมนะไม่เห็นนะ
I want to search for him in the Jianghu.
โอเค
Hey! Are you blind? Out of the way!
โอ้ย
It's a public road.
ตาบอดยังไงวะ ออกไปจากทางดิ
I'll walk where I please.
เฮ้ย นี่มันถนนสาธารณะ
Hey,
นะเว้ย
let's not get side.
เย่มีเรื่องกันเหรอ เอาปะล่ะ จะเอาปะ ล่ะ
You hold your head pretty high
มีเรื่องเหรอเอาปะล่ะ หืม มีเรื่องเหรอ
for a horse thief.
จะเอาใช่ไหม หืม มีเรื่อง อยากมีเรื่องใช่ไหม หืม มาถึงก็มีเรื่องเลยกู ก็มาดิวะ เฮ้ย skill ไม่ได้ใช้เลยทุกคน ปุ๊บ เนี่ย skill หมีไง ปุ๊บเฮ้ยมันถึกไปเปล่าวะทุกคนก่อนเอามึงก่อนเลยหืออยากมีเรื่องเหรอ แล้ว skill 1ไง อื้อฮือกดตัว Q ปุ๊บ skill ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนเป็นพัดปุ๊บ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 โอ้โฮใช้พัดตีไม่ตายแน่ชาตินี้ดูทรงแล้ว เฮ้ยท่ากบเหรอ อะไรอะถนนสาธารณะรู้จักหรือเปล่า อื้อฮือบางทงบางทางอะไรถนนสาธารณะ อืม อะไรอุ๊ยอุ๊ยทำอะไรทำอะไรกำลังภายในเหรอมีดาบไม่ใช้ใช้มือ ฟันอีกอุ๊ย อุ๊ย อย่าอย่า
I'll let you live a few more days.
อุ๊ยอะไรอะโดนระเบิดควันอ้าวมันหนีอะอุ๊ย อุ๊ยโอ้โฮโคตรกากอะ ปึ๊บโอเคได้หยกมา5ทุกคนขี่ม้าได้ไหมขโมยม้ามันได้เปล่าว้าว โอ้โฮนี่มันหมู่บ้านทุกคนนะโอ้โฮเขากำลัง arena ทุกคน มันสอนเรา PVP นะทุกคน นี่ไงมาดิอื้อฮือได้สู้รัวๆเลยทุกคน นี่ไงอื้อฮือ finish อีก ปุ๊บทำอะไรอุ๊ยดาบไฟ ถอยแป๊บมาดิ อาจะพุ่งมาดิจะพุ่งมาดิ ประสบการณ์มันบอก อย่ามาห้าวกับหนูนะ เอออย่ามาห้าวกับหนูนะตัวผอมแค่นี้ทำอะไรได้หรือเปล่าหือเมื่อกี้ไปเจอไอ้ตัวใหญ่มารู้หรือเปล่าไอ้ข้างหน้าน่ะเออไม่รู้เสียแล้วว่าฉันเป็นใคร เฮ้ยมันกด F ไม่ได้อะอ๋อโอเค cutscene นะ เฮ้ย มันมีแมลงอยู่ในตาด้วย เหมือนไอ้ยักษ์ต้นเกมเลยทุกคน อ้าวโอ้โฮไม่ให้เรา skip นะทุกคนโอ้โฮแต่คนอย่างเราจะ skip ทำไมล่ะเออไป skip นั่นแหละถูกแล้ว อุ๊ยเขาสู้กันอยู่อะเราแจมได้เปล่า เราแจมได้เปล่า อุ๊ย
For nothing. Hurry up,
ขอโทษครับเฮ้ยอุ๊ยจังหวะนี้แหละทุกคนมันกำลังสู้กันอยู่ทุกคน เราแอบเข้าไปนะมันไม่รู้ตัวหรอกว่า แต่รอบนี้มันไม่รู้แน่เพราะว่าเราจะ stealth ไปทุกคน เราจะไป stealth ไปแจมทุกคนเราจะ stealth ไปแจม โอเคไม่ไหวแล้วขอสักหน่อยละกันขอสักหน่อยไม่ได้นะโอเครอดไปนะรอดไปนะ
Such spirit in one so young.
Arena Champion นี่นา
This prize
ราคานี
is yours.
้ เป็นราคาพิเศษที่ฉันให้คุณเลย
Found it myself in a cave.
นะ เดี๋ยว มันบอกว่าราคานี้เพื่อเราเลยนะ Champion Arena ที่เราเพิ่งชนะมาเมื่อกี้ ไปเจอในถ้ำแล้วมันให้ราคาเราจะบ้าบออุ๊ยจะรั่ว โอ้โฮหน้าไม่
Why don't you step into the arena and face me,
อายเลยอะ มาขายของที่ขโมย มาแล้วก็ให้ราคาอย่างขยะเลยบ้าบอ
old Jin? Uh-huh. Tricking children?
I wouldn't dare, I swear.
tracking children นะ ฉันไม่กล้าทำอย่างนั้นหรอกกดแม่งข้ามแม่งเลย
Prophet, if it's a fake.
All yours.
ยาวเกิน All your อ้าวสรุปแม่งให้หมด เนื้อเรื่องมันก็สนุกดีนะทุกคนรู้งี้ผมน่าแปลแต่แรกว่ะอันนี้อะไรอะ unlock เลยไม่รู้เลย unlock หมดอะผมอะ อุ๊ยได้เสื้อใหม่เหรอไหนลองเช็คซิทำเป็นเล่นไปใจร้าย เสื้อล่ะเสื้ออุ๊ยโอ้โฮทำไมมันดู แปลกๆแฮะจดหมายทุกคนรับจดหมายด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้อะไรอะอะไรอะลุง ลุง ลุงโดดเล่นกับกบเหรอลุงทำอะไรเนี่ยโอ้โฮชัดเลย ให้กูเรียนท่ากบอ๋อนี่ไงเราได้ท่ากบแล้วทุกคน เฮ้ยอย่างเจ๋งแจ๋วอะเออ มีหีบด้วยซ่อนอยู่ข้างหลังรูปปั้น quest มันทางนี้นะทุกคน มาให้เราทำอะไรอะให้เราเข้าถ้ำเหรอเฮ้ยน้องแมวเหมียว อ้าวเราไปหยิบรูปปั้นมาเนี่ย พุทดาวนะ อุ๊ยได้ของด้วยอุ๊ย อันนี้อะไรอะลุงตกปลาเหรอ ขอคุยหน่อยสิโอ้ไม่ใช่ลุงบ้าบอน้องโอ้มีท่าด้วยนะทุกคน โอ้โฮนั่งทีกระโปรงแพมเลยใจเย็นน้องลุกลุกโป๊ะลุกน้องโป๊ะโป๊ะนั่งยังไงให้กระโปรงแข็งขนาดนั้นอุ๊ยมีสัตว์ขี่ด้วยทุกคนดูดิ เชี่ยหมาอย่างโหดดูดิเดี๋ยวมันสัตว์ขี่ยังไงวะเนี่ยหมาจูง วันนี้ของ Battle Pass ทุกคนเออ ไปทุกคนมาเราไป quest อีกนะเออเฮ้ยแท่นวาร์ปแท่นวาร์ป อย่ามาทำให้ตกใจนะเว้ยเฮ้ยอะไรอะอ่านก่อน ไซโพสอะไรอะ Do this quest unlock Meridian Touch Ability อะไรอะ อุ้ยทุกคนเราแก้หินได้หรออุ้ยไม่โอ้โหผ้าคลุมอย่างสวยนี่ผ้าคลุมสวยสุดอะผมอยากได้ผ้าคลุมอะมากดเลยจบ นี่แอนิเมชันเปิดกาชานะทุกคนโอ้โหเราดึงซะย้อยเลย ยิงน้ำ เก๊งเรียบร้อยได้พลุมาอันหนึ่งโอ้อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อไปกันต่อ ไป quest ก่อนนะไป quest ก่อนนะ อุ้ยทุกคนเมืองอย่างสวยอ่ะ อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับไม่ให้เราไปหาใครครับเนี่ยอุ้ยน้องเป็ดน้องเป็ดอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวดิ stop stop ผิด แม่งกดผิดนิดเดียว หืมจะเอาใช่ไหมน้องห่านจะเอาใช่ไหมหืม หืมนี่ไงแล้วกูปาห่านเลยกูปาห่านปาห่านเจอท่ากบหน่อยเป็นไง นี่ไงโดน cancel อีกแล้วนิดนิดหน่อยหน่อยทำเป็นโมโห โอ้ยกูมี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะกูผู้มีเรื่องกับทุกอย่างทุกคน ทุกประสรรพสิ่ง ผมขอเช็คก่อน บ้านใครครับ อันนี้บ้านใครครับขโมย บ้านใครไม่รู้ขโมยก่อนขโมยหมดเฮ้ยเขาเต้นอะไรกันอ่ะทุกคน เอออุ้ยอุ้ยยิงได้ด้วยเหรอ อย่ามามองหน้าฉันอย่างนั้นนะ อย่ามามองหน้าฉันอย่างนั้นนะ อย่านะมีเรื่องกูผู้มีเรื่องกับทุกคน วุ่นวายวุ่นวายมันมองหน้าฉันก่อนนะคะกูจับทุ่มเลย นี่แหละมองหน้าเมื่อกี้อันนี้แหละอันนี้แหละใช่เลยนี่อุ้ยโอ้โหอันนี้เอาหวังเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้ฉันมีเรื่องกับคนนี้แค่สองคนเจ้าไม่ต้องมาช่วยเจ้าไม่ต้องมาช่วยฉัน ไม่ใช่มาช่วยเขาแตะนิดแตะหน่อยมองหน้า ไอ้นี่ก็เอาหวังนะเอาหวังนะ หลบเลยอะไรกูติดแดงอะไรเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยอะไรวิ่งมา เฮ้ยอะไรวิ่งมา อุ้ยโดนลุมทุกคน ฉันเป็นแค่สาวตัวเล็กๆน้อยๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอโทษอุ้ยอุ้ย โอ้ โดนจับเหรอทำอะไรเนี่ย โอเค แล้วเราอยู่ไหนอะเรามาเกิดที่ไหนเนี่ย เอ้า ออกไม่ได้ทุกคน ไอ้นี่คือเราโดนขังคุกเหรอแล้วแสดงว่าไอ้น้องห่านนี่ก็โดนขังเหมือนกันนะเหรอใช่เหรอ เรียบร้อยครับโดนจับ